สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็กมาจอเร็ต premium car ที่วางจำหน่ายในเดือนกรกฎาคมนี้มาให้ชมกัน นั่นก็คือเชฟโรเลตคาเมโลสีดำโมเดลใหม่ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันครับทุกคนครับ อ่ะนี่แหละครับมาชมมาเลยครับทุกคนนะ ตัวนี้จะเป็น premium car นะครับ premium car จะเป็นแพ็คสีแดงครับ มีโลโก้มาจเลตนะครับ แพ็คสีแดงมีการ์ดมาให้นะครับเชฟโรเลตคาเมโลคันสีดำตัวรถแพ็คมาในกล่องพลาสติกนะครับ ตัวรถเป็นสีดำพลาสติกใสนะครับอ่ะมาดูกันเลยครับ ตัวรถสีดำโคตรเท่เลยครับ เออนะไอ้ก่อนหน้านี้นะมาจเลตทำเชฟโรเลตคาเมโลออกมาแบบไหนบ้างอ่ะตัวนี้จะเป็น body ที่ทำออกมาก่อนหน้านี้เราคุ้นเคยกันมากนะครับ กับ body ของเชฟโรเลตคาเมโลนะครับนี่ครับ body เดิมแบบนี้นะครับ โอ้โหนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ก็มีออกมาเพิ่มที่ทำออกเป็นตัว Transformer นะครับ หน้าก็จะใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับนะนั่นตัวนี้น่าจะเป็นเชฟโรเลตคาเมโล แซด อาร์ วัน อยู่เหมือนกันนะครับทำออกมาขายในแบรนด์ Dinky Toys ตีตาเป็น Transformer นะครับ Dinky Toys ตัวนี้มีสปอยเลอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Bumblebee ใช่ไหมครับใน Transformer The Last Knight ภาคที่ห้านะครับ นี่ก็โอ้ก็เท่ไปอีกแบบนะครับ นี่ครับ body เก่าที่เราคุ้นเคยนะอ่านี่ครับแบบนี้นะครับเอามาดูแบบใหม่มันเท่ยังไงอ่านะครับอ่ะดูด้านล่างก็นี่ครับเชฟโรเลตคาเมโลนะดูแล้วก็จะคล้ายๆเดิมนะแต่มันมีอะไรแตกต่างหรือเปล่ามาดูกันนะอ่ะนี่ครับตัวรถตัวนี้จะเป็นคันสีดำเนาะเออนะครับนี่ครับก็จะมีจะโฟกัสยากนิดหนึ่งตัวรถสีดำครับมีโลโก้ของเชฟโรเลตนะไฟหน้าแบบพลาสติกกระจังหน้าแบบซี่ๆตะแกรงเท่นะเออแล้วมีการแต่งตรงเนี้ยเป็นลิ้นข้างหน้าเนี่ยโคตรเท่เลยครับนะเป็นส่วนของน่าจะเป็นส่วนต่อจากพลาสติกด้านล่างนะครับทุกคนครับตัวรถด้านบนก็เป็นรถเหล็กนะครับนะนะโฟกัสนิดหนึ่งเอามาดูด้านข้างนะยังใช้ล้อมาเจเลตคลาสสิกอยู่นะใครไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนล้อได้นะอืมตรงฝากระโปรงนี่รู้สึกจะมี hood ขึ้นมานะโอ้โหเท่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็อีกจุดหนึ่งทุกคนเห็นไหมครับโอ้โหมีการตีโป่งล้อขึ้นมานะทำเหมือนเห็นไหมมีรูน็อตทำเป็นเหมือนรูน็อตตีโป่งล้อด้านข้างนะครับนะอ่ะมองด้านนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับอ่ามีการตีโป่งขึ้นมาด้านข้างนะครับโคตรเท่เลยนะเออรุ่นเก่าไม่มีครับทุกคนนะนี่รุ่นเก่าก็จะเรียบเรียบรุ่นนี้มีตีโป่งล้อขึ้นมาครับเอออย่างเท่อย่างเท่นะแม้แต่รุ่นเดิมนี่ก็ไม่มีครับรุ่นนี้มี ตีโป่งล้อออกมาโคตรเท่โคตรเท่นะครับนี่ดูสิครับ นะเออมีรอยตะเข็บน็อตด้วย <laughs> โคตรเท่เลยนะ เปิดประตูได้เหมือนเดิมครับนี่นะ เออกลไกเปิดประตูแบบใหม่ด้วยนะอ่าหลายคนอาจจะเอ้าใหม่ยังไงนะ นี่กลไกเปิดประตูแบบเก่าก็จะแบบนี้นะ เปิดอ้าได้นิดเดียวถ้าตีเข้ามานิดนึงเนี่ยมันก็จะเป็นสปริงดึงกลับนะเออนะครับตัวนี้ก็จะเปิดอ้าได้หลายระยะเห็นไหมมีเหล็กง้างออกมาตรงนี้ครับนะ เออก็จะเป็นโมเดลใหม่นะครับนะก็ถือว่าเป็นอันใหม่นะครับเนี่ยโป่งล้อหลังนี่โคตรเท่เลยดูดิ นะ แล้วก็มาดูด้านหลังกันครับนี่ด้านหลัง ไฟท้ายนะครับอืมโลโก้เข้ากันมากสีดำโคตรเท่นะตัวนี้น่าเก็บมากเชฟโรเลตคาเมโลคิดว่ากิจคิดว่าสวยสุดในบรรดาเชฟโรเลตคาเมโลที่ทางมาจเลตทำออกมาแล้วแหละตัวเนี้ย สวยสุดเลยนะโอ้ลงตัวมากนะเอาไปเปลี่ยนล้อเอาล้อลายซิ่งใส่เข้าไปหน่อยก็น่าจะเท่โอ้มีเสาฉลามข้างบนด้วยทุกคนนะ เชฟโรเลตคาเมโลสีดำของมาจเลตนะครับทุกคนครับ ก็ไปจัดกันได้ครับเชฟโรเลตคาเมโลสีดำโมเดลใหม่โคตรเท่ครับทุกคนคันละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C ทู Kun ด้วยนะครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ